ใช
นะครับผมเป็นมือแรกแหกหมานเป็นหน้าที่ของลูกเต่าลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทอง
่ ค่ะ
พี่น้องจับจองมองหาหมองนางกันได้เลยมันนี้มีแต่ความมวลความซื่นมาสั่นพอไป
พี่อ้อโดนไล่ฮอน
เป็นอย่าง อ่อนคักบอกให้ขอบคุณชุดสวยๆก่อนในคำขึ้นมันนี้ครับ
ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่หนูเล็กเยอรมันนะคะและค่ะพร้อมอาหารการกินทั้งด้านหลังเวทีขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมาให้กำลังแรงแห่งใจเมื่อนี้เช็คเสียงสะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ขอเสียงให้กรุงเทพดังๆได้แล้ว อุ้ยขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลยแม่
เอาขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาหน่อยค่ะ
คนอีสานบางไหนมีแต่ความมวลความสื่นฝากตอนพี่น้องในการก็มีการขอบพระคุณพี่น้องแล้วกราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณตอบโจทย์ทุนคนเกษตรกรทั่วไทยปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพคุณภาพก็ทราบเลือกแล้วเลือกใช้ ผลผลิตกำไรเหลือล้นใช้หลายจนได้เป็นเศรษฐี ใหญ่ รุ่งอรุณเพิ่มผลกำไรใช้แล้วถูกใจต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ไร่มันเขียวลูกดกขายแล้วถูกอกต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ข้าวโพดหรืออ้อยยางพาราเกษตรชาวไร่ชาวนาต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ปาล์มน้ำมันหรือมันสำปะหลังหัวมันใหญ่ทุกครั้งต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ น้ำมือดินสแกนทีทีมารวมกันเป็นนี้เพื่อปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณตอบโจทย์คุณคนเกษตรกรทั่วไทยปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพคุณค่าก็ทราบเลือกแล้วเลือกใช้ ผลผลิตกำไรเหลือล้นใช้หลายจนได้เป็นเศรษฐี ใหญ่รุ่งอรุณเพิ่มผลกำไรใช้แล้วถูกใจต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ
ขอบพระคุณไปยังปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกสามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย อีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลนี้ครับเครื่องดื่มโอทีสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง
โอทีโอทีสิบบาทอยากขอประกาศให้คนได้ลิ้มลอง ขวดใหญ่ปริมาณน่าลองอยากให้ลองต้องเครื่องดื่มโอที อร่อยจริงมีคุณประโยชน์อยากขอโปรโมทว่ารสชาติโดนใจ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเพิ่มแรงพลังโอที สิบบาทขวดใหญ่คุ้มค่าซื้อกินร้านค้าหรือกินเองก็ได้ โอทีอร่อยถูกใจ โอทีอร่อยถูกใจวิตามินมากมายต้องเครื่องโอที โอทีโอทีสิบบาทอยากขอประกาศให้คนได้ลิ้มลอง ขวดใหญ่ปริมาณน่าลองอยากท้าให้ลองต้องเครื่องดื่มโอที โอทีดื่มแล้วดีมีพลังช่วยชูกำลังบำรุงประสาทและสมองเสริมสร้างสมรรถภาพหญิงชายกระปรี้กระเปร่าสดใสหายเหนื่อยล้าคลายคลอจะพึงตั้งหากต้องคุณได้ลองดื่มแล้วดีช่วยบำรุงสมองอยากให้ลองต้องเครื่องโอที โอทีโอทีสิบบาทอยากขอประกาศให้คนได้ลิ้มลอง ขวดใหญ่ปริมาณน่าลองอยากให้ลองต้องเครื่อง โอทีโอทีโอที